สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเยี่ยมเยือนนะ ทีมงานนิวรันภาพยนตร์ยนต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 ์ <laughs> โอ้เอ็กโคเยอะนะครับวันนี้ ว่าทีมงานนิวรันภาพยนตร์จะออกงานวันที่หกครับผม วัดหนองบัวทองนะ ตำบล หนองบัวทองนะ จังหวัดบุรีรัมย์นะ นี่ครับผม นิวรันภาพยนตร์นะ นะวันนี้ ทราบข่าวมาว่านะเพิ่มตู้ใหม่นะ เพิ่มตู้ใหม่อันนี้รถหน่วยครับผมนะที่จอดรถหน่วย นะคลุมไว้อย่างดีนะ เดี๋ยวเราจะมาชมตู้ใหม่ครับผมของทีมงานนิวรันครับผม นี่ฮะ เพิ่มเสียงกลางครับผมนะข้างละสองตู้เดี๋ยวเปิดไฟครับผมอู้ จะนับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม นี่นี่ครับผม เสียงกลางชุดใหม่นะของนิวรันภาพยนตร์ เพิ่มอีกข้างละสองตู้นะ อันนี้ตู้เก่านะ ตู้เก่า รวมแล้วรวมรวมเดี๋ยวนับให้ให้ชมครับผมนะรวมรวม เสียงกลางมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะโอ้โหจะนับ เออใหญ่มากครับผมในสิบหกตู้ครับผม นะเสียงกลางนิวรันสิบหกตู้แล้ว นะข้างก็ต่อข้างข้างละเป็ดนะ ตู้เทอร์โบนะนี่ครับผมตู้เทอร์โบ อยู่เต็มรถนะครับผมเนี่ยโอ้มืดครับผมนะ ทำเสียงกลางขึ้นใหม่ครับผมนะอีกสี่ตู้ ตู้ละสองดอกนะครับสองดอก สิบสองนิ้วนะตู้ละสองดอกนะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงงานนะครับผมนะวันที่หก กุมภาพันธ์ วัดหนองบัวทองครับผมตำบลหนองบัวทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ งานนี้ปะทะมวยครับผมนะมีมวยด้วยรำวงชาวบ้านด้วยนะ เจอกันแน่นอนชุดใหญ่นะเต็มชุดครับผม กับทีมงานนิวรันภาพยนตร์นะ อันนี้สำนักงานนะผมนะสำนักงาน อยู่บ้าน สะยานะตำบลบัวทองครับผมนะสำนักงานใหญ่เลยฮะ ก็จะมีทั้งเสาทรัสนะครับผมนะเสาทรัส มีนางร้านนะมีฮอนมีเวทีมีรถเฮนะ มีหลายอย่างครับผมนะ ทีมงานดั้งเดิมครับผม ทีมงานนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ผมอายุประมาณน่าจะสิบสามนะสิบสาม สิบสี่ อ่ะรู้จักทีมงานนิวรันครับผมนะตั้งแต่เรียนอยู่วัดบ้านสวายโสนะ ก็ได้รู้จักตั้งแต่ เล่น ตู้สูแรกก็ตู้ W ครับผม W เม็ดยี่สิบ ดอกลำโพงสิบห้านิ้วนะสมัยก่อนครับผม นะดอกลำโพงสิบห้านิ้ว แกใช้ด้วยกันแปดตู้ นะ เสียงกลางก็แปดตู้ เป็น ชุดที่ออกงานประจำนะ ช่วงเทศกาลนี้ไม่ได้เข้าบ้านนะครับผมนะ คือย้าย ย้ายออกจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยครับผมนะช่วงเทศกาล ทีมงานนิวรันภาพยนตร์นะ อันนี้ก็บรรยากาศนะ สำนักงานวันนี้ รถหน่วยก็ยังไม่ได้เช็คนะครับผมนะเดี๋ยววันที่หกจะมาเช็คด้วยตัวเองนะ อ่าต้องเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำครับผมว่าออกเดินทางไกลครับผมวันที่หกนะ อ่าแล้วก็อ่ารับน้ำหนักเพิ่มนะ บวกเพิ่มอีกสี่ตู้ก็อ่าน้ำหนักเพิ่มอีกเยอะนะครับผมต้องเช็ครถให้ดีๆนะเช็คลมนะเช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องนะ คลิปนี้ก็เก็บคลิปมาฝากนะแฟนๆหนังกลางแปลงครับผมนะ ไม่รู้แกทำอะไรครับนี่โอ้ <laughs> เจ้าของหน่วยครับผม
จะใส่มอง